ให้คะแนน trait Raid trait แรกที่ปล่อยออกมาประจำเซต15 กับความสามารถในการ heal Wraith ที่เลือดน้อยที่สุดเป็นเปอร์เซ็นต์ damage ที่ Wraith และ Shadow Realm ทำได้ ซึ่งไอ Shadow Realm เนี่ยจะโผล่มาทำ damage ใส่ศัตรู3ตัวทุก 5 วิ แต่จุดที่ผมสนใจจริงๆ คือแผงหลังของ comp มันครับ เริ่มจากเคลที่ไม่มี mana เนี่ยใส่กุนซุยรออยู่แล้ว โดนมันซอยยับแน่นอน เพราะว่ามันจะไม่ติดแอนิเมชันไล่ skill ขยับต่อมานิดนึงกับจินที่รอบเนี้ยมีกระสุน 4 นัด ซึ่งผมเดาว่าเก่งแน่ๆเพราะตัวล่าสุดที่มีกระสุนเนี่ยโหดแค่ไหนก็รู้กันอยู่ส่วนมอสฮาเนี่ยมอร์กาน่าชัดๆเลยครับและตัวสุดท้ายของแผงหลังอย่างวาลัสมาพร้อมกับ passive ในการได้รับ mana คืนเมื่อสังหาร และผมเดาว่าเป็นตัว4บาทแน่นอน เพราะว่า dummy พวกนี้เนี่ยเลือด 1 ข้อเท่ากับ 1,000 แต่พี่แก3ดาวเนี่ยเล่น skill ที่หายตัวแหละนะ แต่ที่ผมเดาว่า4บาทเนี่ยเพราะผมว่า 5 บาท 3 ดาวเนี่ยมันไม่นั่งยิงทีละนัดแบบนี้หรอกครับ และคะแนนที่ผมให้ trait นี้เนี่ยคือ 10 เต็ม 10 เพราะเป็น comp ด่านตรวจตัดฮิวคือถ้าไม่ใส่ตัดฮิวแล้วมาเจอเนี่ยแทงน่าจะยืนได้ทั้งวัน แล้วก็มีปล่อย skill ของบัมมาอีกตัว ซึ่ง dev confirm ว่าเป็นตัว 5 บาท กับ skill ที่จะจับตัวที่เล็งเหวี่ยงหมุนแบบเดมาเซีย พอเหวี่ยงเสร็จก็ได้โยนใส่ศัตรูทำ damage แต่มันมีกิมมิกนิดหน่อยคือถ้าตัวที่เหวี่ยงเนี่ยตายไม่ได้โยนออกนอก map แบบนี้และเสีย damage ที่โยนใส่ศัตรูไปทำทำไมวะนะ